ทีมงานโชคนิธิครับอือหือ เอาไมโครมาเลย
แอนบอก แอน
ฮะ
แอนอยู่เลย
เออ
แอนอยู่นะขนาดว่าสามพันสามเนาะมันยังแอนอยู่ช่วงนี้ เงาของไงเนาะ
เงา
เงากว่า แต่ว่าอันไหนท่อนเดียวท่อนใด
แมน ขึ้นรถเกียวเป็นแต่งึบงับงึบงับแล้ว
งูบอก
แต่มันต่ำอยู่เขาปล่อยถุงลมออก ปิดท้ายครับทีมงานโชคนิธิโอ้โห มาเป็น ขบวนเลย นำทีมโดย เอส เจ็ดร้อย ครับ
ห้องนี่อย่างของพ่อคุณล่ะ อยากได้ แต่จากเอาเป็นผู้ดีกว่าเก่าแค่แน่คือลืออาลาดอยู่
อืม ว่ามันเอากี่ลายเรายังมีคนมาแย่งอยู่
อยากได้ก็อยากได้ของมาคือ คนที่มาโอ้ยดีใจกูได้ผัวดัง จะได้ดังตามผัว
สิได้ให้หมู่อันห่อข้าวสารทรงทรงผู้สาวใหม่
เออ
ไปสีเขาแน่เด้อ
ต้องต้องคุยกับบ้านผู้มีเล่าสีเลย
จ้า เดี๋ยวห่อสิให้ยาวสีขาวให้ดอก
เออ ไม่ไม่ อันผู้หนึ่งผู้หนึ่งก็เอาสากเอาครก โอ้ยอยากหัว
เน็บแล้วหนึ่ง
หนิบแล้วหนึ่ง
แต่เมื่อเราบอกหอดเองเด้
แล้วว่าอีหลีมึงใหญ่กูเอาสากเอาครกให้มึงเด้อ
เออ เออ
มึงนั่นหมูหน่อยอยู่บ่วะ
อยู่
เออมันเอากุญแจเขา
หอดอันพริกแห้งหอมหอมแดงกระเทียม
เอออีหลีเขาสารผมหมดจอไปไปเหรอวะ
หมดเจาะบ่แม่นเขากินหรอบ่
จากเลี้ยว เพื่อนห่อให้ถุงบางใหญ่นึงเนาะ เป็นถุงหน่อยๆ
น้องแก สวัสดีค่ะ
สิกินอยู่บ่
เอาบ่หิวบ่
โอ้ยเครื่องไปแล้ว โอ้ยอยากหัวสู ของคุกไข่กูสิบวาด
บอกให้นุ่นบอกให้นุ่นปิดร้านขับรถตามมาเลยว่าสิ
เออ
เออ
เนาะเสียดายเนาะ
ปะ
ไปโทรบอกที่ล่ะ
ตะวันงามตะวันงามอยู่ใกล้ๆดี
อืมกุญแจกระถิ่มไว้ให้
นู่น ขี่มาบ่ได้ก็โดยสารเลยเด้อล่ะ
นั่งแสงสมใส่กับแรงบุตรีเนาะ
เออ
บ่ฮอดนะถ้าจะซ่อม
หน่อยมันรถจีบวันนี้
รถหล่อดังรองครับ อืม สุดจัด โอ้ นี่ทีมงานอีสานใต้ครับเสียอัน เอ้ย โอ้ย
แซ่บแซ่บ
ตัวเดียวก็เฟี้ยวได้ครับ ขอขอบคุณเครื่องดื่มจากอีสานใต้ดั้มแต่งครับ
น้ำชาเย็น
<laughs> น้ำชา ปกติน้ำชามีฟองไหม โอ้ยคือขี่เราแท้
ๆของเขา
ฮะ
ของเขา
ของเขาจะไหนพี่หยิบมาหยิบมา
มันไปเลยเอาพวกพลังอะนะ
เออ
อาจันทบุรีระยองมาสั่น
บอ ล่ำเลือกความหลัง
เออเดี๋ยวบายบาย ไปดีเด้ออาย
เออจะได้มือแรกก็จะไปหายอยู่เด้อ
อื ม
หายเด้อ
ไปปอบเด้อไปปอบเด้อ
เบาเด้อ
เออ ไปปอบเด้อ
ยอมใจแน่ฮะสิเรียกงั้นยอมใจ
เออ
ช่วงนี้แต่เราแม่แล้วมันกินแล้วมันขึ้นหรอก
มันขึ้นมันขึ้น
ไม่น้องสู้ชีวิต
ยังเขา
น้องสู้มากสู้ชีวิต
ปิดท้าย เอาเขาว่าเขาไปบ่
เขาจะจอดไหมอ่ะ อ่าแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะนี่ก็เป็นขบวนแห่ของนาคค่ะ มีการถวายวัด นี้สายเราก็ร่วมใจกันมาเยอะมากนะคะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตก
ไปตั้งหนาไปตั้งหนา
นี่เขาจะรับ
เขาสิเขาไปทางหุ่นแมนบ่
เอาผมเบส ไปไป
เราเราจะปิดท้ายครับเข้าไปทีหลัง โอ้มาแล้ว เอาบอกให้เนี่ยสิสิสิพ่อแล้วบอกให้เนี่ยสิพ่อแล้ว
ไม่เลย ยังไงก็ฝากสาวรักกัน
ไปเบิ่งคลิปข่อยนำแน่เด้อ
อือหือ อันนี้กี่โมงแล้วเนี่ย เรายังเข้าไปไม่ถึงข้างในเลยครับ โอ้โห ดูอันนี้ อลังการมากเลย บังฝุ่น รอติดตามชมคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ